คลิปนี้เนี่ยติ๊กตั้งใจจะพาเพื่อนๆชมห้องใหม่ของติ๊กนะ เพราะว่าติ๊กเพิ่งจะย้ายมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไป room tour กัน แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนในเรื่องของห้อง คือที่เนี่ยในหนึ่งห้องใหญ่ มันจะอารมณ์คล้ายๆ เป็นคอนโดอะไรประมาณนี้นะคะ ในหนึ่งห้องใหญ่มันก็จะมีห้องย่อยๆๆๆใช่ไหม ซึ่งแต่ละห้องย่อยๆเนี่ยเราจะมีชื่อเรียกก็คือห้อง living room ห้อง second room ห้อง master room สำหรับห้อง second room คือห้องที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ จะใช้ห้องน้ำแชร์ ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านนอก ส่วนห้อง master room เนี่ยก็จะเป็นห้องใหญ่กว่าห้อง second room ซึ่งจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวเลยนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันเนาะ master เนี่ยมันก็จะแพงกว่า second อยู่แล้วนะคะ ส่วนห้อง living room คือชื่อมันบอกแล้วนะว่าเป็นห้อง living room ห้องนั่งเล่น ส่วนกลางที่ทุกคนเนี่ยจะมาแชร์กันนั่นแหละ แต่บางที่คือบางห้องใหญ่เนี่ยเขาจะปล่อย living room เช่าด้วยนะคะ คือเขาจะเอาม่านหรือเขาจะเอาฉากอะไรเนี่ยแหละมากั้นเป็นห้อง living room ซึ่งราคาก็จะถูกกว่า second room ลงไปอีกเนาะ ก็จะใช้ห้องน้ำแชร์กับ second room บางที่นะคะ แต่สำหรับตัวติ๊กเองนะก็แบบไม่ค่อยอยากอยู่ห้องที่เขาปล่อยให้มี living room เช่าอ่ะเนาะ เพราะแบบบางทีเราอยู่แต่ในห้องอ่ะมันอุดอู้ มันต้องการแบบออกมาเนี่ยนั่งเล่นข้างนอกมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆละกันบางที่ที่มันมี living room อ่ะราคาห้องอ่ะมันก็จะถูกลงไปอีกนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะให้รู้จักประเภทของห้องก่อน เดี๋ยวเราพาไปชมห้องกันเลยดีกว่าค่ะ ปึ๊บ เปิดประตูห้องมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มีอินเตอร์คอมนะคะ แล้วก็มีชั้นวางรองเท้า อันนี้คือพี่เขาเอามาให้สดๆร้อนๆเมื่อวานเลยนะ Oops เปิดมาก็จะเป็นชั้นรองเท้าแบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ที่บอกว่าเป็นห้องน้ำแชร์นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนิดนึง นี่ห้องน้ำที่เขาห้อง second room เนี่ยเขาแชร์กันนะคะ ก็ประตูข้างหลังเนี่ยก็จะเปิดได้แต่ว่าเราจะไม่เปิดของเขาเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ห้องน้ำนี้เนาะทิชชู่นี้คือเจ้าของบ้านเขา support ให้นะคะเขาก็ให้เราแบบแชร์ใช้กันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้างชั้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นตู้เก็บของ ตอนนี้คือแบบคือทั้งห้องติ๊กแล้วก็ห้องเพื่อนที่แชร์ด้วยเนี่ย ย้ายกันมาใหม่ๆ ก็คือยังไม่ค่อยมีของอะไรมาใส่เท่าไหร่นะคะ ตู้เก็บของประมาณนี้ ที่เก็บพื้นที่เก็บของอ่ะมันค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็แบบที่เก็บของเหมือนกัน เนี่ยตู้ด้านเนี้ย ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้านะคะ อันนี้ทางพี่เจ้าของห้องก็ support เหมือนกัน มีให้ทั้งหมดเรียบร้อยเลย ที่เก็บของตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ ทุกคน นี่มีโต๊ะรีดผ้า มีตู้เย็นนะคะ คือของตอนนี้มันยังน้อยอยู่ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่กันได้ไม่กี่วัน ทั้งห้องทั้งสองห้องเลยนะคะ อ่ะทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนครัว นี่โซนครัวหมดเลยนะคะ มีอ่างล้างจานเล็กๆ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของให้ดูด้านบนก่อนแล้วกัน เนี่ยจะมีจานชาม มี Tupperware อันนี้คือทางเจ้าของบ้านเขาอะ support ให้เนาะ อันนี้จะเป็นตู้ของติ๊กกับเดียนะที่แบบใช้ด้วยกันก็คือ ห้องนึงนี่แหละเนี่ยอะ ส่วนอันนี้จะเป็นของอีกห้องนึงนะคะ ของเพื่อนอีกห้องหนึ่งที่เราแชร์ด้วยกัน เนี่ยก็จะเป็นผ้าเพื่อ ต่างๆ อันนี้มันเป็นเครื่องดูดอากาศนะคะ เวลาทำกับข้าวเนี่ยต้องเปิดนะ ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวดับเพลิงมานะคะ จะเดือดร้อนกันไปใหญ่ตรงโซนตรงนี้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อน เครื่องใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเนาะ เนี่ยช้อนชาม เอ้ย ช้อน แล้วก็พวกตะลงตะหลิว อันนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าว ผ้าเช็ดมือ ตรงนี้เป็นมีเตาอบให้ด้วยนะ ถ้าอยากทำขนมบราวนี่ มีเครื่องล้างจานให้ด้วย ทางด้านนี้เขาก็ พี่เจ้าของก็มี ถุงขยะ มีถังขยะ มี อันเนี้ยโซนห้อง living ก็มีโต๊ะกินข้าวนะคะ มีชั้นวาง มีที่ดูดฝุ่น เป็นโซนส่วนรวมนะคะ มีแอร์ให้เฉพาะห้องที่เป็นส่วนรวม แต่ว่าในห้องนอนของแต่ละห้องเนี่ยจะไม่มีให้นะคะ เวลาร้อนก็เปิดแอร์เอาไม่อยู่ข้างนอก อันเนี้ย จริงๆแล้วเป็นโซนทีวี แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่มีทีวี Wi-Fi ก็ยังใช้ไม่ได้นะทุกคนกำลังรอสัญญาณเน็ตอยู่ เนี่ยก็เป็นชั้นเก็บของ แต่เราก็คงไม่ค่อยได้เก็บอะไรกันสักเท่าไหร่อะเนาะ อันเนี้ยก็จะเป็นโซนระเบียงนะคะ แล้วก็มีราวตากผ้าให้ อันเนี้ยบางที่ไม่มีให้นะทุกคน ให้ดูวิว คือค่อนข้างอยู่ใจกลางเมืองอะติ๊กอะเขาเรียกว่าใจกลางเมืองแหละ เพราะว่าสะดวกนะ มีห้างอยู่ใกล้ๆนะคะ เนี่ยตรงข้ามเนี้ยเป็น outlet ตรงตึกเนี้ย เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี้เลยนะคะ ห้างซุปเปอร์มาร์เก็ต วิวก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไป ทีนี้ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้อง second room ห้องที่ไม่มีห้องน้ำ ในตัวนะคะ ให้ดูได้นิดนึง ก็จะมีตู้เสื้อผ้าอันนี้คือเพื่อนเขาแชร์กัน2คนในห้องนะคะ ไม่รู้จักกันแต่แบบมาแชร์กัน นั่นแหละ คือห้องนั้นก็จะมีแค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้มาดูห้องติ๊ก ห้องที่ติ๊กอยู่ นี่ก็ จะสว่างไสวกว่า แต่ก็คือด้วยความที่มันเป็นกระจกแบบนี้ ช่วงที่แบบแดดส่องอ่ะก็คือแบบร้อนร้อนมากอยู่ไม่ไหว ถ้าแบบพี่เขาบอกว่าถ้าหนาวก็จะหนาวมากเนาะ เพราะมันเป็นกระจกมันก็จะรับอุณหภูมิทุกอย่างนะคะ ก็คือโอเคมีเตียงให้2อันมีชั้นวางหัวเตียงนะทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือพัดลม คือช่วง 2-3 วันหลังวันนี้ที่บอกว่ามันร้อนอ่ะ ก็เลยต้องเอาพัดลมมาตั้ง เปิดเอาไว้ก่อนนะคะ เนี่ยมีตู้เสื้อผ้าให้คนละฝั่งกับเพื่อน อันนี้มันของเดีย ให้ดูนิดนึงนะคะ ยังเก็บของไม่เสร็จเลย อันนี้ก็เอาไว้เก็บกระโปรงกระเป๋านะ ที่ติ๊กบอกว่ามันยังเก็บไม่เสร็จอะเนี่ยเดี๋ยวของเพื่อนของติ๊กก็จะมากองกองไว้ตรงนี้แหละ นะคะ นี่วิวข้างนอกห้องก็จะประมาณนี้ เนาะ เนี่ยมีขาตั้งกล้องสำหรับยูทูบเบอร์อย่างเรา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่ติ๊กบอกว่ามันเป็นห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวก็จะประมาณนี้ ไอ้ข้างหลังกระจกตรงนี้เนี่ยมันเปิดได้ทุกคน เนี่ยตู้ใหญ่เนี่ยตู้ของติ๊กเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำ ภาพรวมของห้องก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายห้องที่ติ๊กอยู่ตอนนี้นะ คือถ้าเป็นห้อง master ก็จะอยู่ที่ 185 ต่อ week ห้อง second room นะคะ ที่ไม่มีห้องน้ำในตัวเนาะ จะอยู่ที่ 175 ต่อ week นะ ที่นี่เขาจะคิดเป็นต่อ week รวมทุกอย่างแล้วก็คือรวมค่า Wi-Fi ค่าน้ำค่าไฟ พวกทิชชู่ พวกน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้ เวลาเพื่อนๆหาห้องเนี่ยก็ลองคุยกับเขาดูดีๆ ค่าห้องเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของ demand supply ใช่ไหม พอแบบคนเริ่มเยอะ เริ่มสถานการณ์อะไรเงี้ย นู่นนี่นั่นดีขึ้น มันก็สูงขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ location ด้วยนะคะ ก็มีผลเหมือนกัน ถ้าอย่างอันเนี้ยอยู่ในเมืองแบบเขาจะเรียกกันว่า CBD ในเมืองเนี่ยก็จะราคาสูงกว่านะ แต่ถ้าออกนอกเมืองไปค่าห้องมันก็จะถูกลงไปอีกนะคะ คือมันจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน คือถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยมันจะมี tram ฟรีใช่ไหม นั่งรถได้ฟรีอย่างเงี้ย ก็จะประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางไปนะคะ แต่ค่าห้องก็จะแพง แต่ถ้าไปอยู่นอกเมืองเนี่ย เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเดินทาง ค่าโดยสาร ค่า tram นู่นนี่นั่น แต่ก็จะได้ค่าห้องที่ถูก และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้สะดวกเท่าอยู่ในเมือง ในเมืองเนี่ยเดี๋ยวติ๊กเดินออกไปก็คือแบบเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เป็น outlet อะไรอย่างเงี้ย ก็มีร้านอาหาร ร้านของกิน หาเลือกได้แบบสะดวกสบาย แต่ก็อาจจะวุ่นวายหน่อยเสียงดังกลางคืน อย่างคืนศุกร์เสาร์อย่างเงี้ย ก็จะแบบคนก็จะออกเที่ยวกันนะคะ มันก็จะแบบค่อนข้างวุ่นวายเสียงดังคนเมาเยอะ นิดนึง เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจและหรือว่าที่กำลังจะมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย